สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเก็บลายนิ้วมือ อวิธีที่เก็บลายนิ้วมือให้ถูกต้อง แล้วก็ตามแบบฉบับมาตรฐานนะคะ ก่อนที่จะส่งลายนิ้วมือมาให้ทางบริษัท ก็สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเลยก็คือชื่อของลูกค้าจำเป็นจะต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ เพราะว่าข้อมูลของเราเนี่ยไม่สามารถ คีย์ออกมาให้เป็นภาษาไทยได้ ก็จะเป็นชื่อจริงนามสกุล แล้วก็ชื่อเล่นนะคะ อย่างเช่นวันนี้เราจะมาเก็บลายนิ้วมือของน้องยัมมี่นะคะ ก็ใส่ไปเลยชื่อจริงน้องชื่อกูริโกะนามสกุลชื่อป๊อกกี้ ชื่อเล่นวงเล็บตามหลัง สิ่งที่จำเป็นต้องเปลี่ยนอีกก็คือ วันเดือนปีเกิดของน้องก็คืออย่างเงี้ยให้เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นคริสต์ศักราชไม่ใช่พศ ถ้าเป็นพศเนี่ยมันก็จะออกมาในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเวลาเอาเข้าเครื่องเนี่ยค่ะ มันไม่สามารถเจนออกมาได้ ส่วนถัดไปก็คือถ้าเป็นเด็กอะค่ะที่เก็บลายนิ้วมือมาจำเป็นจะต้องใส่ชื่อของคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้ อย่างนี้นะคะใส่ไปชื่อโอฮาป๊อกกี้อะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงสิ่งที่จะต้องใส่จำเป็นมากเลยก็คือเบอร์โทรศัพท์ของคุณคุณพ่อคุณแม่หรือบริษัทของลูกค้าที่มาเก็บลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอีเมลต้องใส่นะคะ ถ้าไม่ใส่ตรงนี้จะไม่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะคะ แล้วก็ส่วนของ remark เนี่ยเอาไว้เพื่อใส่ เอ ที ดี เท่านั้นนะคะ หรือถ้ามีหมายเหตุอะไรที่จะต้องใส่ลงไปเนี่ยก็ใส่สามารถพิมพ์ใส่เข้ามาให้ในโปรแกรมได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่น T A D R เอ ที ดี อันเนี้ยถ้าใส่อะค่ะ ต้องใส่ในโปรแกรมเท่านั้นไม่ใส่ในใบลงทะเบียนนะคะ เพื่อการทำงานที่สะดวกขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมาเก็บลายนิ้วมือกันเลย เริ่มแรกเนี่ยก็จะเริ่มที่นิ้วโป้งซ้ายโอเค โป้งซ้าย จะสังเกตว่าช่องฟอนต์เนี่ยค่ะ ก็จะเก็บเฉพาะคอให้เห็นเฉพาะคอเท่านั้น เก็บมาเลยค่ะ แล้วก็ช่อง ช่อง left ก็คือช่อง L เนี่ยค่ะ L ย่อมาจาก left นะคะ ที่แปลว่าซ้ายมือ ก็คือเก็บมาฝั่งซ้าย ให้เห็นเดลต้าแล้วก็คอในพร้อมๆกันในช่องนี้นะคะ อย่างนี้ R ก็คือ right ค่ะ เช่นกัน ให้เห็นทั้งคอแล้วก็เดลต้าแบบนี้ชัดเจนนะคะ โอเค นิ้วถัดมาค่ะ เหมือนกัน ช่อง F เนี่ยก็คือให้เห็นแค่แค่เฉพาะคออย่างนี้นะคะ แล้วก็ช่อง L ให้เห็นแค่ฝั่งฝั่งซ้ายให้มีเดลต้าแล้วก็มีคออยู่ในช่องเดียวกันอย่างนี้ โอเค ถัดมา กรณีนี้ค่ะ ลูกค้ามีรอยแผลเป็น ทำยังไงถ้าลูกค้ามีรอยแผลเป็น เก็บมาก่อนค่ะ เก็บช่องตามเดิมเลยค่ะ ตามมาตรฐานก็คือช่องช่อง F ก็คือคอ ซ้ายก็คือ ช่อง L เห็นทั้งคอทั้งเดลต้าแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ที่เป็นรอยแผลเป็นตรงนี้ค่ะ ถ้ามันเห็นไม่ชัดเจน ให้เก็บเลยรอยแผลเป็นมาเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้ทำการตรวจสอบว่าตรงนี้ตรงไหนคือเดลต้านะคะ เก็บเลยมาแบบนี้ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็นิ้วถัดมานะคะ ก็จะยกตัวอย่างให้กรณีลูกค้าเป็นคนที่ ที อาร์ ซี สูง ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง ไม่สามารถเก็บพร้อมกันในทีเดียวได้นะคะ ก็ให้ใช้วิธีที่อันนี้เป็นเฉพาะในกรณีที่ลูกค้า ที อาร์ ซี สูงเท่านั้นนะคะ ให้สามารถเก็บช่อง F เนี่ยค่ะ ช่องฟอนต์ ก็คือเก็บฝั่งซ้าย ได้ได้ทั้งคอแล้วก็เดลต้ามาเลยในช่องฟอนต์นะคะ สามารถเก็บมาได้เลย แล้วก็เก็บต่อมาอีกทีค่ะ ในช่องของช่องของ L เนี่ยค่ะ เก็บออกมาอีกที จริงๆ ถ้าสามารถเก็บได้เนี่ยค่ะ เก็บมาเก็บมาเลยก็ได้นะคะ อย่างเช่นอย่างนี้ มันอาจจะยากนิดนึงเนาะ ถ้าถ้าแบบ ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเก็บได้เก็บมาเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเก็บไม่ได้ ก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ เนี่ยค่ะ เก็บคอมาก่อน คอที่เก็บเนี่ยค่ะ ให้เก็บเลย มาฝั่งขวานิดนึง ฝั่งที่เก็บยากอะค่ะ พอเก็บมาปุ๊บ ให้สังเกตจุดสังเกตตรงเนี้ยจะมี ลายที่แตกออกมา แล้วก็สามารถต่อกันเป็นเหมือนภาพต่อกันเป็นจิ๊กซอว์อย่างเงี้ยค่ะ ให้ก้อยสามารถต่อลายได้ แบบนี้ อีกทีนึงก็คือ เก็บ ต่อลายกัน อันนี้จะเห็นชัดเจนมากก็คือก้อยเก็บเฉพาะเดลต้าเลย แต่ว่าส่วนที่เห็นชัดเจนก็คือ มีการเชื่อมต่อของลายตรงนี้ให้ก้อยสามารถเห็นได้ว่าถัดไป แพทเทิร์นถัดไปเนี่ย ก้อยจะ เก็บ ให้เห็นเป็นเป็นรูปลักษณ์ทั้งหมดได้ยังไง ก็คือเก็บมาเลยเนาะ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเช็คให้เช็คให้ดูอีกทีหนึ่ง เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนจิ๊กซอว์ต่อกันเลย อันนี้คือฉากหนึ่ง สอง แล้วก็สาม อันนี้ในกรณีที่ลูกค้า ที อาร์ ซี สูง สูงสูงเยอะๆ ไม่สามารถเก็บได้ในในช่องเดียว นะคะ โอเค ก็อันนี้เป็น วิธีการที่เก็บลายนิ้วมือ อย่างถูกต้องแล้วก็แล้วก็ตามมาตรฐาน ถ้ามีข้อสงสัยมีคำถามยังไงสามารถถามเข้ามาในกลุ่ม ไลน์ Brainergy Thailand ได้ค่ะ